เอาละครับทุกคน วันนี้นะ ผมจะพาทุกคนนะ ไปดูสิ่งแปลกๆนะ ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใน Car Dealership นะ ซึ่งสิ่งนี้อ่ะผมก็ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งนะเขาบอกผมนะว่าเขาอ่ะได้ไปขับรถเล่นใช่ไหม ซึ่งหลังจากที่เขาได้ขับรถเล่นอ่ะเขาก็ได้เจอสิ่งนี้นะ ซึ่งเขาก็ได้มาบอกให้ผมฟังในคอมเมนต์นะ ผมก็ได้ถามเขานะ ว่าเขาเจอบริเวณไหน เขาก็บอกว่าเขาอ่ะขับรถเล่นแถวสนาม Endurance แล้วก็เขาได้เจอสิ่งนี้นะ โอเค ซึ่งผมจะพาทุกคนไปดูเลย ว่ามันคืออะไรนะ ซึ่งผมก็แอบไปดูมาแล้วแหละว่ามันคืออะไร นี่ทุกคนลองขับตามผมมาดูได้นะ นี่ขับไปเรื่อยๆเลย เนี่ยนะทุกคนบริเวณนี้นะนั่นทุกคนเห็นไหมทุกคนสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่า นี่เลยทุกคน นี่ มันคือฟักทองทุกคน แต่ว่ามันเป็นฟักทองที่เป็นหน้ายิ้มนะ หน้าที่ผ่านการแกะสลักมาแล้วอ่ะเหมือนกับกิจกรรมฮาโลวีนนะ นี่เลย นี่ ซึ่งเนี่ยนะทุกคนก็คงจะเป็นสัญญานะที่กำลังจะบอกนะว่ากิจกรรมฮาโลวีนอ่ะกำลังจะมานะ นี่อาจจะเป็น Easter egg หรืออาจจะเป็น bug แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น Easter egg ที่ผู้สร้างเพิ่มเข้ามาให้เราได้หาเล่นกันมากกว่านะ นี่เลยทุกคน มันคือหัวฟักทองนะ นี่ ซึ่งการ spawn นะผมก็คิดว่าน่าจะ spawn บริเวณนี้แหละ แต่ว่าของผมที่มันมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าคนใน map อะมาชนด้วยนะ เพราะว่านี่มันเป็น เพราะว่าไอ้ฟักทองตัวนี้มันสามารถขับรถชนได้หรือขับรถหรือว่าเราสามารถไปแตะต้องได้นะ นี่เลยเห็นไหมเนี่ยผมสามารถไปเตะให้มันขยับได้นะ หรือถ้าใครแบบกำลังแข่งรถมาอยู่อะชนอันนี้ก็คือกระเด็นเลย นี่นะเดี๋ยวผมจะลองชนดู เห็นไหมทุกคนนะมันชนได้ นั่นแหละ แต่การ spawn ผมคิดว่าน่าจะ spawn บริเวณนี้แหละนะ บริเวณตรงนี้แหละ ทุกคนลองมาหาดูได้นะ ว่าจะเจอหรือเปล่า แต่คนที่เขาคอมเมนต์อ่ะเขาก็บอกว่าเขาเจอในสนามนี้นะ ระหว่างทางสนามนี้เลย นี่ ซึ่งผมก็แบบเจอเหมือนกันนะ นี่ ก็เนี่ยนะทุกคนมันคงจะเป็น Easter egg นะ หรือเป็นสัญญาณที่ผู้สร้างนะแอบบอกใบ้เรานะ ว่ากิจกรรมฮาโลวีนกำลังจะมานะ นี่เลย ซึ่งก็แน่นอนทุกคนวันฮาโลวีนก็ตรงกับวันที่ 31 October นะ ก็คือ 31 ตุลาที่จะถึงนี้ นี่เราติดตามได้เลยนะทุกคน ว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน วันนี้ผมไปนะ